สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้รัฐบาลประยุทธ์มีหน้าหงาย ฟลุคพัชราชี้เพื่อไทย ชนะเลือกตั้งซ่อมหลักสี่จตุจักร สะท้อนคนอยากให้พี่โทนี่ มาฟื้นเศรษฐกิจประเทศไทย โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพัชระธรรมมน หรือฟลุคเดอะสตาร์ สมาชิกพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวว่าผลการเลือกตั้งซ่อมกรุงเทพมหานครเขตเก้า จตุจักรหลักสี่ ที่นายสุรชาติเทียนทอง ว่าที่สสกทมพรรคเพื่อไทย ชนะการเลือกตั้งแบบขาดลอย ด้วยคะแนนแบบไม่เป็นทางการ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบหก คะแนน ในขณะที่พรรคพลังประชารัฐ เจ้าของพื้นที่เดิม ได้เพียง เจ็ดพันเก้าร้อยหก คะแนนเท่านั้น ซึ่งเป็นการพ่ายแพ้แบบหมดฟอร์ม นอกจากจะแปลว่าคนกทมและคนไทยส่วนใหญ่จะเบื่อหน่ายพลเอกประยุทธ์อย่างสุดขีดแล้ว คนไทยส่วนใหญ่คงอยากให้คนมีความรู้ความสามารถอย่างพี่โทนี่กลับมาช่วยคิดช่วยทำช่วยดูแลการบริหารประเทศไทยที่กำลังย่ำแย่โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจเหมือนที่โพลสำรวจบอกว่าคนส่วนใหญ่อยากให้พี่โทนี่กลับมาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย เพราะหากให้คนขาดความรู้ความสามารถและไม่รู้เรื่องแบบพลเอกประยุทธ์บริหารต่อไป เศรษฐกิจไทยก็ได้แต่รอวันเจ๊งและพังแน่ ซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจไทยก็พังมากอยู่แล้ว และยังไม่มีวี่แววจะฟื้นเลย คนลำบากกันมาก และประชาชนเบื่อหน่าย ความด้อยประสิทธิภาพของพลเอกประยุทธ์แล้ว ทั้งนี้ความไม่มั่นคงของฝั่งรัฐบาล น่าจะมีปัญหาอย่างมาก ดังจะเห็นได้จากร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ได้ออกมาโพสต์ หลังทราบผลการเลือกตั้งแบบไม่เป็นทางการ ว่าผมดีใจมากครับ ที่เห็นพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง นี่คือประชาธิปไตยครับ The enemy of my enemy is my friend หรือแปลว่าศัตรูของศัตรูผมคือเพื่อนผม ซึ่งน่าจะแปลได้อีกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์น่าจะนับถอยหลังได้แล้ว ซึ่งเชื่อได้ว่าผลการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้น่าจะเป็นรูปแบบของการเลือกตั้งใหญ่ในอนาคตที่พรรคเพื่อไทยจะมีโอกาสชนะแบบแลนด์สไลด์ได้สูง ถ้าหากประชาชนให้ความเชื่อถือพรรคเพื่อไทย เหมือนการเลือกตั้งซ่อมในกรุงเทพมหานครเขตเก้านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่พรรคเพื่อไทยน่าจะมีความพร้อมในเรื่องนี้มากกว่าพรรคอื่นทั้งหมด การพ่ายแพ้การเลือกตั้งซ่อมที่กรุงเทพมหานครเขตเก้าครั้งนี้เป็นการพ่ายแพ้การเลือกตั้งซ่อมครั้งที่สามติดต่อกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประชาชนไม่เอาพลเอกประยุทธ์แล้ว ซึ่งพลเอกประยุทธ์น่าจะรู้ตัวได้แล้วว่าคนส่วนใหญ่ไม่เอาแล้ว โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ อย่างคนรุ่นผมไม่มีใครชอบพลเอกประยุทธ์เลย ไม่ใช่เพราะอายุมาก แต่เพราะไม่มีผลงาน แถมยังพาประเทศถอยหลังอีก ในขณะเดียวกัน คนรุ่นผมกลับชอบคนที่อายุมากกว่าพลเอกประยุทธ์ แต่เก่งกว่าพลเอกประยุทธ์อย่างพี่โทนี่ ที่มีผลงานในอดีตที่จับต้องได้อย่างชัดเจน แถมยังมีความรอบรู้ที่แชร์ให้กับคนรุ่นใหม่ ได้รับชมและรับฟังในคลับเฮาส์อยู่เป็นประจำทุกอังคาร เว้นอังคาร ดังนั้นจึงไม่ได้อยู่ที่อายุ แต่อยู่ที่ความสามารถ โดยเฉพาะความสามารถในการตามโลกทันมากกว่า ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่พลเอกประยุทธ์ควรจะต้องยุบสภา และเลือกตั้งใหม่ได้แล้ว และควรเตรียมพร้อมกลับบ้านไปได้แล้ว และน่าจะต้องเริ่มหาบ้านใหม่ได้แล้ว เพราะบ้านที่อยู่ในปัจจุบันเป็นบ้านหลวง ซึ่งคงไม่สามารถจะอยู่ได้แล้ว หลังต้องออกจากตำแหน่ง นายพัชระกล่าว ตบหน้าประยุทธ์ พลังประชารัฐแพ้ยับเยิน เฮลั่น เพื่อไทยชนะขาด ทวงคืนสสจากพลังประชารัฐได้ หมดเวลาประยุทธ์ บริหารประเทศล้มเหลวแล้ว โดยเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา คณะกรรมการการเลือกตั้งได้จัดลงคะแนนเลือกตั้งซ่อมสสเขตเก้ากทม โดยเปิดหีบลงคะแนนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา มีประชาชนทยอยเดินทางมาหย่อนบัตรกันอย่างคึกคัก กระทั่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ได้ปิดการลงคะแนนและเริ่มนับคะแนน ปรากฏผลอย่างไม่เป็นทางการ นายสุรชาติเทียนทอง ผู้สมัครหมายเลขสามพรรคเพื่อไทย เป็นผู้ชนะการเลือกตั้ง ต่อมาเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีพรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนายสุรชาติ ร่วมแถลงข่าว โดยนายสุรชาติได้กล่าวว่า ขอบคุณประชาชนจตุจักรหลักสี่ที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ และขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ให้โอกาส และขอขอบคุณผู้สมัครจากทุกพรรคที่เสนอตัวเป็นตัวเลือกให้ประชาชนนับเป็นเกียรติอย่างมาก นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าผลคะแนนที่ออกมาบ่งชี้ทิศทางการเมืองหลายเรื่อง และเป็นบันไดก้าวแรกของฝ่ายประชาธิปไตยที่ได้รับชัยชนะผ่านการเลือกตั้ง เป็นสัญญาณว่าประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตดีขึ้น ต่อมาศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสสหลักสี่จตุจักร เขตเลือกตั้งที่เก้า สำนักงานเขตหลักสี่ได้รายงานผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ นับคะแนนแล้ว สองร้อยหกสิบห้า หน่วยจาก สองร้อยแปดสิบ หน่วย คิดเป็น เก้าสิบ สี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าหมายเลขหนึ่งนายพันเทพ ฉัตรนรัตน์ พรรคไทยภักดี ได้ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คะแนน หมายเลขสองนายอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี พรรคกล้า ได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันสิบเอ็ด คะแนน หมายเลขสามนายสุรชาติเทียนทองพรรคเพื่อไทย ได้ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสี่ คะแนน หมายเลขสี่ นางสาวกุลรัตน์กลิ่นดี พรรคยุทธศาสตร์ชาติ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน หมายเลขห้า นายรุ่งโรจน์ อิบรอฮีม พรรคไทยศรีวิไล ได้ สองร้อยยี่สิบสาม คะแนน หมายเลขหก นายกรุณพลเทียนสุวรรณ พรรคก้าวไกล ได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดสิบเอ็ด คะแนน หมายเลขเจ็ด นางสรัญรัตน์เจนจาคะ พรรคพลังประชารัฐ ได้ เจ็ดพันแปดสิบเก้า คะแนน และหมายเลขแปด นายเจริญชัยสิทธิ์ พรรคครูไทยเพื่อประชาชน ได้ สามร้อยสิบหก คะแนน จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเก้า คน มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งสอง ทั้งนี้ผลคะแนนดังกล่าว คาดว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานคร จะนำไปรายงานและเสนอต่อคณะกรรมการ การเลือกตั้งหรือกกต.ภายในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งล่าสุด นายพัชระนริพพันธ์ กรรมการบริหารและคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครเขตเก้า จตุจักรหลักสี่ว่า นายสุรชาติเทียนทอง พรรคเพื่อไทยชนะขาด ด้วยคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบหก คะแนน ตามมาด้วยพรรคก้าวไกล สองหมื่นสามร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน ในขณะที่พรรคพลังประชารัฐ คะแนนถูกทิ้งขาดไม่เห็นฝุ่น โดยได้เพียง เจ็ดพันเก้าร้อยหก คะแนนเท่านั้น ซึ่งแสดงให้เห็นชัดเจนว่าคนกรุงเทพ รวมถึงคนไทยส่วนใหญ่รับไม่ได้แล้ว กับการบริหารที่ล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์ ยิ่งบริหารประเทศก็ยิ่งเสื่อมถอย ยิ่งบริหารประเทศยิ่งมีหนี้ล้น ประชาชนยิ่งมีหนี้ท่วม คนส่วนใหญ่จนลงและเป็นหนี้เพิ่มขึ้นมากกันหมด ประชาชนต้องประสบกับภาวะ ข้าวยากหมากแพง สินค้าแพงขึ้นแทบทุกชนิด แต่รายได้ประชาชนกลับลดลง ซึ่งนอกจากนี้ยังได้กล่าวอีกว่าผลของการลงคะแนนจะเห็นได้ว่าพรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับหนึ่งและพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับสองซึ่งเป็นพรรคฝั่งประชาธิปไตยรวมคะแนนเสียงแบบไม่เป็นทางการแล้วมีถึง สี่หมื่ มื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน โดยทิ้งห่างพรรคที่เชียร์พลเอกประยุทธ์อย่างมาก แสดงถึงเจตนารมณ์ของคนกรุงเทพมหานคร ที่อยากเห็นประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ซึ่งอยากส่งสัญญาณไปถึงสมาชิกวุฒิสภาว่าสมควรจะต้องพิจารณาตัวเอง ยกเลิกการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีและให้เสียงจากตัวแทนที่ประชาชนเลือกมาเท่านั้น เป็นผู้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เพื่อบริหารประเทศ เพื่อให้ประเทศไทยมีการปกครองแบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เพื่อฟื้นความมั่นใจของต่างประเทศที่ยังไม่เชื่อมั่น และยังไม่ยอมมาลงทุนในประเทศไทย ผลของการเลือกตั้งซ่อมกรุงเทพมหานครเขตเก้านี้เป็นการส่งสัญญาณเตือนไปถึงพลเอกประยุทธ์แล้วว่าพลเอกประยุทธ์หมดเวลาที่จะบริหารประเทศนี้แล้ว ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์บริหารต่อไปแล้ว ประชาชนเอือมระอากับความล้มเหลวซ้ำซากตลอดเจ็ดปี ประชาชนต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงเข้ามาบริหารประเทศ เพื่อให้ประเทศก้าวหน้าต่อไปได้ พลเอกประยุทธ์อย่าได้ถ่วงการพัฒนาของประเทศนี้อีกต่อไปเลย เจ็ดปีที่ผ่านมาประเทศไทยก็ล้าหลังอย่างมากแล้ว และควรจะยุบสภาแล้วจัดการเลือกตั้งใหม่โดยเร็วได้แล้ว เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของประเทศไทย เพราะถึงพลเอกประยุทธ์จะพยายามลากอยู่ต่อไป พลเอกประยุทธ์ก็จะแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ อีกทั้งความขัดแย้งในฝั่งรัฐบาลเองก็จะมากขึ้น สุดท้ายก็จะไปไม่รอดอยู่ดี ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี